สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปเดินเล่นชมสินค้ามือสองกันครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับตลาดแห่งนี้นะครับ พอดีได้มีโอกาสมาทำงานที่เกาหลีใต้ เลยค่อนข้างรู้จักแหล่งท่องเที่ยวพอสมควร นี่เป็นที่แรกที่อยากแนะนำเพื่อนๆ ชาว เฟซบุ๊ก วันนี้เลยจะมาแนะนำสถานที่แห่งใหม่ที่สบายกระเป๋าสำหรับขาเลาะทั้งหลาย สำหรับตลาดนี้จะคล้ายๆตลาดนัดคลองถมบ้านเราเลยครับ มีของใหม่และมือสองปะปนกัน สำหรับการเดินทางมาตลาดแห่งนี้ ให้เดินทางโดยรถไฟใต้ดินสีน้ำเงินสายหนึ่งลงที่สถานีดองเมียว ทางออกที่สาม ซึ่งเลยมาจากสถานีดงแดมุนมาแค่หนึ่งสถานีเท่านั้น เมื่อเลี้ยวซ้ายมาแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมคนแก่เยอะจัง ขอบอกเลยครับ ถ้านับจำนวนอายุคนที่มาเดินตลาดแห่งนี้รวมกันแล้วคงประมาณก่อตั้งประเทศเกาหลีได้มั้ง อันนี้พูดแซวขำๆนะครับ ส่วนวัยรุ่นก็จะมีประปรายครับ วันที่ผมไปเป็นวันเสาร์ ฝนตกตอนเช้าคนเลยค่อนข้างน้อย นี่เป็นบรรยากาศในตลาดครับ สามารถเลือกได้ตามสบาย ราคาถูกมาก ต้องบอกว่าตาดีได้ ตาร้ายเสีย ตลาดนัมแดมุนยังเป็นที่รู้จักกันในนาม ตลาดโทแกบี ตลาดก็อบลิน โดยมีร้านค้าประมาณ หนึ่งหมื่น ร้าน และโดยเฉลี่ยในทุกวันมีผู้มาเยี่ยมชมตลาดนัมแดมุนประมาณ สามแสน คน ชาวกรุงโซลกล่าวไว้ว่า ถ้าหากคุณหาไม่ได้ในตลาดนัมแดมุน คุณก็หาไม่ได้ในเกาหลี ซึ่งสามารถบอกได้ว่าที่ตลาดนัมแดมุนนั้นมีของเกือบทุกอย่างจริงๆ ตลาดนัมแดมุนมีเสื้อผ้ามากมาย เสื้อผ้าสำหรับเด็ก เครื่องประดับ ของใช้ภายในครัว สินค้าหัตถกรรม อาหาร รองเท้า และสินค้าอื่นๆอีกมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชนิด เราเชื่อว่าถ้าตั้งใจหาของดี เราสามารถซื้อของทุกอย่างได้ที่นี่เลยครับ ร้านค้าต่างๆ ในตลาดนัมแดมุนจะถูกจัดเป็นโซนๆครับ ส่วนใหญ่แล้วแต่ละตึกจะขายของที่แตกต่างกันไป เราสามารถดูได้ข้างหน้าร้านเลยครับว่ามีของประมาณไหนขายบ้าง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวที่ไหนนั้นรอติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปจนจบ